จะได้ อาจจะเจ้าภาพจะได้รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่2หมู่9วันนี้ผู้ที่เป็นตัวแทนมอบ แทนชาวบ้านท่าสว่างทั้งหมู่2หมู่9ก็คือนายคำพองลึกลาภผู้ใหญ่บ้านท่าสว่างสามัคคีหมู่ที่9นะครับมอบเงินจำนวน 30,300 บาท ให้กับเจ้าภาพ เรียนเชิญครับ ครับเงินจำนวนนี้นะครับก็พี่น้องชาวบ้านท่าสว่างทั้งหมู่2หมู่9ร่วมกันนะครับครอบครัวละ100 บาทนะครับเป็นเงินจำนวนเงิน 30,300 บาท และเพื่อเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับคุณลานพิมพ์ต้น ที่ได้ล่วงลับดับไปนะครับ ญาติพี่น้องนะครับก็ได้ มีจิตศรัทธานะครับร่วม บริจาคให้กับวัดท่าสว่าง นะครับ เรียนเชิญคุณพ่อ เขียนเล็กลาภนะครับไวยาวัจกรวัดท่าสว่างรับมอบทุน ขอเรียนเชิญครับ นะครับคุณพ่อเขียนนะครับรับมอบนะครับของวัดท่าสว่าง ทุนต่อไปนะครับ ทุนนี้มอบให้กับโรงเรียนบ้านท่าสว่าง นะครับ เรียนเชิญคุณครู วิไลวรรณบัวแก้วนะครับรับมอบทุนของโรงเรียนบ้านท่าสว่าง นะครับ ครับทุนต่อไปครับ ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์วัดท่าสว่าง ก็คือศูนย์วัดนะครับเรียนเชิญคุณครูน้ำพึ่งไพฑูรย์ครับ เรียนเชิญคุณครูน้ำพึ่งไพฑูรย์รับมอบทุนนะครับ ทุนต่อไปครับ ทุนนี้มอบให้กับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสว่าง เรียนเชิญ คุณหมอมาไหมครับ เรียนเชิญคุณป้าอรสาเสนาพักนะครับ รับมอบทุนให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสว่างเรียนเชิญครับ ใช่ล่ะ อยู่ไกลแท้ <laughs> มันขึ้นแล้วมาอยู่เลย อยู่ลีเนาะ ไม่ผมเห็นหน้าเห็นตาเลยผม ครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสว่างนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ดูแล งานบนเมรุในวันนี้นะครับ ก็คือสัปเหร่อนะครับเรียนเชิญคุณพ่อบุมาสกุลนะครับเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลด้านบนเมรุนะครับ รับมอบ กับทางเจ้าภาพ เรียนเชิญครับ ครับขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญด้านในเลยครับ